สบายดีทุกคนเนาะมื่อน,นี่แมน้องเบลล่าสิาพาไปเบิงนะ่งเมื่อคืนนี่มีมีขีหลักเนาะมีขีหลักขึ้นห้านนเบลล่าจะหลักเบียนะเนาะเบียแมทเบลล่าไปอยู่นี่แล้วก็มันงัดงัดทางล้างเนาะจะให้ทุกคนเบิ่งว่ามันงัดแบบใดมันขึ้นแบบใดเนาะทุกคนนะ mm hmm. หรือเราสิก รูสบายใจแล้วก็เสียใจหลายไอเี่นึ่งันเลยทุกคนคิภาพพ่หน่งเนาะ,นนนะว่ามันขึ้นมานัดโดที่ใดเนาะมันคือเก่งแท้นะแต่ว่าแม้ดูแลซูงไซนี่มันซูงไซอะขี้หลักเด็กหน่อยไวรุ่นทีย่ยาฮะนะทุกคนเพราะว่าเขาว่าว่าที้ยาร้ายแถวนี้เนาะ และบริหารเมเปิลาเนี่ยทายเมื่อบ้านดิและบริณอนแล้วเขาจะเลยว่าสวยโอกาสเขามาตอนนี้ผมเคยเจอจาอ้าเขื่อฮะก็เคยเจอในแหละทุกคนมันหลักเบียเนาะทุกคน,กคนเบียหารเบียลา้าก็ะโบผู้ว่ามันหลักเครื่องตัวได้ไหน่เนาะเพราะว่าเมเวลาก็ะโบได้สังเกต ปันได้ค่ะน่ะมีแต่มามือเศร้านี่เนาะคข่ห่านแลเข็นนั่นป้องเบีย้ยค่ะนะไล่ออกนอนข้างแล้วก็พัดล่มนี่นะพัดล่มกับล่มพัดล่มกับล่มเลยใบพัดล่มกับแตกแล้วประตูเนาะประตูปกติเ่ะจะคลายแบบนี้แลว้วนี้มะนาวนี่ออกแล้วมันอัดเนาะ มันา่าเต๋อสิเข้ามาเลยเขาเลยสงซ้ายครับอ้าวเป็นยังคือเป็นแบบนี้แต่ละมือบริปเป็นแบบนี้เนาะบัน,น้ประตูเนาะประตูนี่เขาก็ล็อกข้างแหน,น,กกน,นแล้วเนาะก่อนเข้าใจบ้านจะลอกแล้วบัน,น้มันก็มาคายมันก,นก,นก็เอาออกเอาแหมะเจยออกเลยนี่สองบอลมันขึ้นขึ้นมาได้จ้งได้ขนานะมันแหนมเนี่ยหลายทุกคนนี่เด้อ มันขื้นบนลนี้มันจะมาออกมันจะถูกอันแผ่นเหลี่ยมเนี่ยนะออกมันถูกออกเนาะแล้วมันกาหมางใหม่ออกหมางใหม่ออกแล้วกะมันกะเข่ามามันเล็กหน่อยนะเนาะมันหมางหน่อยนึงมันกะเข่ามาได้แล้วมันตัหน่อยตอนนี้พอเบวน้นเพิ่นได้ตอกใหม่เสร็จแล้วเนี่มันหมางออกทุกคน แล้วจะให้เบิ่งข้างล่างนะบอนมันบอนมันขึ้นนะนะว่ามันขึ้นจังไดทุกคนเบ่งเลยนะหอยตีนเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้ฝฟนตกแนนี่เป็นหอยตีนมันเนาะหอยตีนโจนเดะหอยเกิบหอยเกิบมันเนาะนี่มันเหยียบขึ้นมาเมื่อคืนนี้ เกือบแล้วมันจะขึ้นตามเสาเนี่ทุกคนมันจะขึ้นตามเสาเนี่แล้วมันจะขึ้นไปเนาะขึ้นไปงัดใหม่ออกฮะแล้วมันก็เอาหัวมันเข่าไปคําบิดมันงัดตัวพุ่นแล้วมันงัดตัวแล้วมันคือเข่าหยาบแล้วมันมางัดตัวนี้ตอมันมางัดตัวนี้ต่อะลมันงัดได้นี้เนาะแล้วมันก็เข่าไปมันปีน มันเก่งขนาดนหนที่องค์ราชีพาวต,นนตัมันเขาอย่างมันเลยบริขามันเลยเขามาบรได้แลวมันงัดตัวนี้ที่หลากหลายขนาดทุกคนเลยไหวใจบรได้แล้วอยู่ในน่ะโจรมันกคือสีมันก็หูเลยเนาะว่าบุมีคนนอนเฝ้าก็เลยว่าช่วยโอกาสเขามาเขามาหลักนะตอนนี้พอนนองเบลล่ากำลังเอาใหม่เนาะเอาใหม่สรนี่เ ตอกเสบบอนที่ว่ามันมากเมื่อคือนนี่ตอกเสีใหม่อีกบาทหนึ่งจนถูกเมื่อนีเจเมนมันเก่งเนาะหลักไปเมื่อแม่กระถางเบี้ยนะมันก็มันก็นนกนยังหลักเนาะจนนี่คือซีเมนงซนไซยูเบี้ยบอร์ดเร่อลยลองตอกบางอีกเนาะว่ามันสีเห็ดนอนะไรอีก มันจิมาลักอีกบ่แม่จะได้เพราะว่ามันมีเพนนอนเฝ้าเลยตอนนี้ก็ำลังพาวิลกับหมูเนาะเอาแผ่นเหล็กมาบังกรสินตกอัดไว้เบอร์หนึ่งมันมีไม่ตกใส่ถึงบิลหม เาเสียใจหลายเนาะเขาจะมาเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับห่านของเขาเมื่อคืนนี้ที่ว่าคนเขามาหลักเครื่องเนาะหลักเครื่องก็คือหลักเบีย้ยเนาะที่ว่าเขาเห็นว่าเบีย้ยเขามัน,ม,นมันหายไปเนาะมันโบเห็นนะทุกคนเขาเหตุการณ์ในครั้งนี้เนาะเขารู้สึกเสียใจหลายพอวันยังเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันกับวิกฤตแนอันที่หนึ่งอันที่สองเขาก็คล้ายเขื่องกับโบไดดีอยู่นี่ฮะนะแล้วมาเจอเรื่องแบบนี้อีกก็คือว่าคนหลักเนาะกำไรเครื่องเขาอัละพันกีบสองพันกีบแล้วมาเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้วเขานะ่ะรู้สึกท้อใจรู้สึกท้อใจลายในตอนนี้เนาะที่ลงขึ้นไปนะนี่นะทุกคน ยังโบห็นยังเลยยังโบห็นขึ้นโบห็นยังเลยนะอย่าบอกเถึงกําไรเลยขึ้นก็ยังโบห็นเพราะว่าอยู่นี้มันคล้ายเครื่องโบดีไปได้แต่ว่าเขาได้เสาห่านเพิ่แล้วปีหนึ่งเนาะปีหนึ่งหกหมื่นบาทเขาก็ต้องได้เหตุเขาก็ต้องได้ซูส่วนได้เห็ุไปอีกนะแล้ววันนี้ก่อคนจึงมาหลักได้เนาะยอนบุมีคนเฝ้าหา่านนอนเฝ้านะแต่กี่นะำมันอ้ายเขาเนะนอนเฝ้าอยู่นี่ บันนี้ไอเ้เฮาพิ่นได้กรับบ้านแล้วแล้วบมีไยนอนและคนขลักก็คือสิซีเมนบกใกล้บ่ไก้มันก็ติดตามมันก็หู้แหละเนาะว่าบบมีคนอยู่มันก็จึงขึ้นมาลักแต่ว่ามันกับโบนาจะมาลักแบบนี้มันปีนทางลางเลยได้ทุกคนปีนขึ้นมาเนาะปีนขึ้นมาลักเอาเครื่องเฮานี่นะ บุญแต่มันบอกเอารถจักรไปเนาะมีรถจักรคันหนึ่งจอดไปอยู่นี่พอเบลบดอดเอาเมื่อมันเอาแต่เบีย้ยคือว่าอะไรที่ว่าเอากวดเห็นเบีย้ยบบเห็นประมาณสามแก๊สนี่แหละเนาะสามแก๊สกับแพงเติบเลยทุกคนกำไรเนาะมันบริี่ล้วงได้ห้ายะนะและ้วบบนี้เข้าเกาหูซึกแบบว่าบบสบายใจออกะนะ เพราะวยังเพราะว่าทา,า,ามันเคยเธอที่หนึ่งแล้วเนาะมันก็ต้องมีเธอที่สองเธอที่สามเธอที่สี่มาอีกเพราะว่ามันบ่มีไพนอนเฝ้าไงนะแล้วทาเป็นแบบนี้นะเท่ากับบบู้ว่าชีํำเนินแบบใดไปต่ออีกมันรู้สึกท้อใจนะทุกคนเพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้เนาะ มันกบฏบนาจะเกิดขึ้นกับเฮาแต่มันก็เกิดขึ้นและอีกอย่างเฮาสาวอยู่เนเฮนะาการเรื่องเรื่องพิษนั่นแหละไ,ไปเรื่องคิดว่าบอน,นี่ทําเลด,ดีนะ้เนาะจึงเรื่องซุม่มซ้นบัดมาคายแทๆกับบริคายดีแต่บิดกระลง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 ,ลงเสือ้อนะนะลงเสื้อคนนี่แหละและบริคาน้ำอีกเนาะคาน้ำตัวเดือนหากงกระแพงแพงทุกคนอยู่นี่นะ เคยหูเคยเห็นขานะ้ำบอดี้ไซยังเนาะมีแต่อาบนำํำแล้วก็สักเครื่องเท่านั้นขาน้ำต่อเดือนซานเซนที่ทุกคนและเม้นไพที่มีกำลังใจอยากอยู่หาเงินกับโพซํานี่หาเงินมันกับยา่างขายเครื่องมันคายดีเฮากับบวัวอันนี้ขายเครื่องนะบอดี้เลยได้ขายบอดี้เลยขายเครื่องนะทุกคนและมันเห็ดห้เฮานะ ทอกับชีวิตนะ้องมีแต่เรื่องมีแต่เล่ลาและยังมาแทมคนมาหลักเขื่องเราอีกแบบนี้ฮนะเอาก็รู้สึกบ่าสบายใจอะไรรู้สึกสบายใจหลายขึ้นไปแล้วก็เมื่อยนะทุกคนเมื่อยเมื่อยที่ต้องเจอแบบนี้เมื่อยอีลี แต่ว่าเฮาสงสัยเนาะสงสัยพวกที่ว่าัยรุ่นวัยรุ่นขี้ยาฮะนะมันติดยาแล้วก็วันนี้มันมาลักเนาะมาลักเ่องค้องอะไรเด็กหน่อยนี่แหละเพราะว่าบอลที่ว่ามันขึ้นนะนะมันกับบริใหญ่เดิมีแต่เด็กหน่อยที่ขึ้นได้คันผู้ใหญ่มันก็ต,อกตอก้องก็ต้องก่วงก็นั่นเนาะมันก็ตอกก้องเจาะก่วงก็นั่นทู่ฮะนะแต่อันนี้นะ มันก็คือว่าแหละมันก็อย่างคนได้ยินเนาะเพราะว่าห้านเท่านี้มันติดกันกับข้อเข้าเขาเสาต่อเข้าเจาอีกเด็กเขาเสาต่อเข้าเจาอีกเนาะมันก็ยันคนได้ยินเนี่ยะแหละมันก็ค่อยๆขึ้นมาถือว่าครั้งนี้มันหลักสําเร็จเนาะแต่บุหัวครั้งต่อไปที่เป็นแบบใดอีกเขาก็สิิดตามเบิงทิดตามเบืงอย่างคิ้งขัด เขากับโบคิดกิลีโบคิดโบฟันเลยโบคิดโบฟันว่าทีมาเจอกับตัวเองแบบนี้เศรษฐกิจก็เป็นแบบนี้คล้ายเขื่องกับบุดีแบบนี้และยังขาหนํากับแพงอีกและยังมาถือคนหลักเรื่องอีกแล้วเขาเสาหันตัวปี้กับแพงและเขานะโบมีกําลังใจจะสู้ บมมีกำลังแกจะสูอีลทุกคนแบบเรื่องเรื่องแบบนี้มันกับนาจะเกิดขึ้นกับเฮาแต่มันก็เกิดขึ้นแล้วเนาะเฮาก็เหตุยังบบได้มีแต่เขาสูส่วนไปทำกันที่ว่าเขาเสียไปครั้งนี้เนาะก็ถือว่าเป็นบทเยียนล่ะกะ็ทาเขาเสียในครั้งนี้เนาะ เสียวสำได้ขนาดกระคอให้เราได้ขึ้นเป็นรอยเท่าพันเท่ามเมยเบลล่าก,กับบอคอยังลายคอเพียงแต่ว่าบูถึกคนตัวบูถึกคนโกงบูถึกคนหลักเนะาะช้ำนี้เฮากระ รู้สึกดีใจแ้้แล่ะก็อยากขอเจอคนดีๆอยากขอเจอคนที่จริงใจนำขั้งในชีวิตนะทุกคนเพราะว่าเจอมาน่ะมันก็นมีลายห่มแบบเนาะแต่เขาก็อยากเจอต่อไปอีกเป็นยังคนเฮาน่ะต้องเจอสิ่งเวลวร้ายตลอดเวลานะมันก็นคือสิบบมีที่บเนาะแบบนี้ เวลาก็เจอมาลลายนะทุกคนคนที่ว่าโกงเงินก็เจอมาแล้วเนาะเอาให้ยืมให้ยืมแล้วเขาโบไซโบใจแม้แต่ต้นทื่นกีบหนึ่งก็ยังบบได้ซ้ำให้เขาล่านะทุกคนแม่เวลาตอนนะแม่เวลาหาเงินได้แน่เนาะเป็นพนักง,งานอยู่ชิ้นเสือ้อแห่งหนึ่งและหาเงินได้แน่ช่วงนั้นแล้วมาเจอ มาเจอเขายืมเงินเนาะเขาว่าสิส่ประมาณทิดหนึ่งแล้วเขากับโบไสด์เขากับตัวเฮาเป็นยังชีวิตต้องมาเจอแต่เหลืองแบบนี้แหละตอนนี้นะคือว่าเาราล่วมรายเนาะเหลืองทีแบบว่าสิ่งเท้าวบามักฮะนะแล้วกับบิคิดวออกมาจะเกิดขึ้นกับเฮาเนาะเคยเจอแต่ เห็นแต่ในเฟซบุ๊กแต่บอกคิดว่าชิเจอกับตัวเองแบบนี้ผู้จึกถอดใจร้ายรู้สึกถอดใจร้ายทุกคนคุณยิงคนหนึ่งเนาะต้องมาแบกหับแบบนี้แล้วอัน เขาเหตุห้านนี่เนาะเป็นยังเขาจึงตัดสินใจออกเวียงมาเหตุหา้านยอนว่าเนาะการเหตุเวียงของเขาอะนะมันกะยุ่ยงยากร้ายมันกดดันหลายนะทุกคนแลวเขาอยู่บ่ได้แล,เแลวเขาเลท้อนโต้ขอออกเนาะออกจากบกว่าน,นั้นแลวเขาก็เลยว่ามาเปิดห่านลองเบิงกับโบเคยข,า,ข,า,ขา,ากล้ายจ้าเถือถ่อจะเกิดมาเนาะอันนี้เป็นครั้งแรกครั้งแรกที่ว่าลงทุนเหตุแบบนี้ พี่ว่าได้ทืนมาเห็ดนี่เนาะกับโบเมนว่าทึ้นเขาเองเนาะทุกคนขอบใจขอบใจอัน้าลายๆเนาะที่สวยเฮา้าเนาะเพิ่นเป็น้าเฮาเป็นเพิ่นเป็นนองผายของปูเฮาเนาะเขาก็ต้องเอิญ้าเนาะเพิ่นเพิ่นช่วยเรือเพิ่นช่วยเรือแบบใดเพิ่นให้ทึนเขามาก่อนหนึ่งแล้วเขาก็มาเปิดหานแบบนี้แล้ววันนี้ทืนที่เพิ่นให้เนาะ แล้ววันนี้ทึ่นที่เป็นหายแล้ววันนี้สิ่งที่เขาได้หับนะตอบแทนเขาเห็ดนะนะมันโบยตามจุดประสมเป่าไม้นะเขาก็รู้ชึกทอแทะแหละท่อแท่ใจเนาะเขายืมทึ่นทึ่นหยามาเห็ดนี่นะทุกคนเพิ่นช่วยเรือเขาเขาก็เขาบายลืมบุญคุณเพิ่น,นในครั้งนี้เนาะแต่เขาก็ชิสูต่อไปอีกต่อไปอ ทุกคนมา้อนนี้เนาะนมาเันนี้เฮาก็จะขอจงเพียงเท่านี้เนนด Greek ้อทุกคนเดอ้อขอบใจทุกคนเด้อที่เป็นกำลังใจเฮานาะแล,ะละ้วก็ขอบใจทุกคนที่ติดตามเฮาตลอดมาเนาะในในนและขอให้ทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรง ที่สำคัญทุกคนฝากทุกคนกคนไลค์กดแซ์ให้แม่น้องเบลล่าในเด้อ